จิ้ม ช่องสีฟ้านะเพื่อให้เกมันลง นี่เลย สวัสดี เอฟ ซี ลุงคิ้วหนาพารีวิวนะครับ ผมจะพามาดู การเช็คลูกลอย กับตัวเกน้ำมันนะครับ ว่าอันไหนเสียกันแน่นะครับ ระหว่างลูกลอยกับเกน้ำมันไปเดี๋ยวผมพาไปเช็คอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาแล้วมีสายไฟเส้นหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันไปตัวนี้จะเป็นตัวเกน้ำมันนะลูกลอยจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงถังน้ำมันนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าตัวไหนเสียนะครับ ระหว่างลูกลอยหรือตัว เกน้ำมัน มา ก่อนอื่นเนี่ยถอดปลั๊กออกมาก่อนนะ อ่าถอดปลั๊กถอดปลั๊กออกมาเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะมีสามเส้นนะ อ่าเขียวฟ้าเหลืองอ่าเส้นเขียวเนี่ยจะเป็น สายกาวนะตัวฟ้าเนี่ยจะเป็นฟ้ากับเหลืองนี้จะเป็นตัวบอกสัญญาณว่าเกสูงสุดต่ำสุดอันไหนเดี๋ยวผมพาทำให้ดูไป เส้นเหลืองเนี่ยจะเป็นเส้นบอกอ่าระดับน้ำมันสูงนะครับอยู่เต็มถังฟ้าขาวเนี่ยจะเป็นบอกระดับต่ำสุดนะครับทีนี้เราจะมาเช็คกันว่า ถ้าตัวไหนเสียจะเป็นแบบไหนถ้าเกิดเราจิ้มเส้น สีเหลือง มันขึ้นสูงสุดเนาะตัวเกเนี่ยมันจะก็ต้องขึ้นตามไปด้วยนะ ถ้าเราจิ้มอีกเส้นหนึ่งเพื่อให้มันลงมาลงมาเนี่ยมันจะต้องลงตามกันนะครับถ้ามันขึ้นลงตามที่เรากดตามที่เราจิ้มสายไฟเนี่ยแสดงว่าตัวเกนี้มันมันปกตินะมันดี ทีนี้ตัวที่มีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นลูกลอยนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาจิ้มให้ดูก่อนนะว่ามันขึ้นลงตามที่เราต้องการไหมไป สายไฟหนึ่งเส้นนะครับเราจิ้มเข้าไปที่ช่องของเส้นเส้นสีเขียวก่อนนะ จิ้มขาเข้าไปแบบนี้เลยนะอยู่ตรงฝั่งเส้นสีเขียวอ่าทีนี้เราได้แล้วทีนี้เราจะมาจิ้มทีนี้เดี๋ยวผมจะจิ้มดูเส้นสีเหลืองก่อนนะเส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่น้ำมันขึ้นสูงสุดอ่าเดี๋ยวตอนนี้มาดูที่เกก่อน เกตัวนี้มันอยู่ต่ำอยู่นะถ้าเกิดว่าผมจิ้มเส้นสีเหลืองตัวเข็มนี้มันจะต้องขึ้นไปนะ อ่าเดี๋ยวจิ้มเส้นสีเหลืองก่อนเลย จิ้มปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะพอผมจิ้มเส้นสีเหลืองใช่ไหมครับว่าตัวระดับเกเนี่ยมันขึ้นตามที่เราต้องการเลยนะ อย่างนี้แสดงว่าตัวเกเราเนี่ยปกตินะครับลูกลอยเรามีปัญหาแล้วนะทีนี้เดี๋ยวผมย้าย จิ้มมาฝั่งเส้นสีฟ้าขาวนะ นี่พอจิ้มลงฟ้าขาวมันจะเป็นบอกระดับน้ำมันต่ำหน่อยเห็นไหมครับว่า มันลงตามที่เราต้องการเลยตามที่เราจิ้มสายไฟเลยนะแสดงว่าตัวเก ตัวเกตัวเนี้ยมันปกตินะทีนี้ตัวลูกลอยเนี่ยมันมีปัญหานะครับเนี่ย ตัวลูกลอยตัวนี้มันมีปัญหานะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปการถอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปต่อไปนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วย ให้สู่ สามพัน ซับไปด้วยกัน นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาถอดนะครับว่าถอดแบบไหนตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวลูกลอยเรามันมันมันพังนะ มันมีปัญหาทีนี้ตัวเกียร์เราปกติเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันละนะทีนี้เดี๋ยวพาเปลี่ยน ไปเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้นะวิธีการเช็คว่าระหว่างตัวเกจ์น้ำมันกับลูกลอยอันไหนเสียรู้วิธีแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าตัวเกจผมเนี่ยมันปกติไม่มีปัญหาอะไรนะมันมีปัญหาที่ตัวลูกลอย เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะทำสอนการถอดนะครับว่าถอดแบบไหนก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับให้สู่ สามพัน ซับไปด้วยกันอ่ะเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ